การที่เปิด gap ขึ้นมาเนี่ยนะฮะแล้วก็เขียวขึ้นมาเลย โดยที่ไม่มี1 2นำหน้า โดยปกติเนี่ยเป็นการขึ้นที่ไม่มีกำลัง แล้วจาก pattern ทั้งหมดเนี่ยเราต้องดูภาพรวมของเรา น้ำมันเนี่ยมันขึ้นไป peak ที่1เนี่ยมันก็ต้องลงมา2 1 2 ลงลึกเลย1 2 แต่การลง1 2เนี่ย ลงได้พูดเสมอว่ามันต้องมี AB แล้วก็1 2 3 4 5 แต่ตรงนี้ไม่มี AB เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น 1 แล้ว A แล้วก็ B แล้วต่อไปก็1 2 3 4 5 เป็น C เนี่ย wave มันเขาแน่นอน1ลงเนี่ย 88.7 ครบทุกอย่างเพราะฉะนั้นมีจุดเริ่มต้นดังการขึ้นครั้งนี้เนี่ย long term เนี่ยถือเป็นการขึ้นครั้งใหญ่มโหฬารมาก มันจะทำ new high ไอ้ high ที่เห็นประมาณ 140 150 เนี่ยจะถูกเบรกอย่างลิบลับเลย แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยมันขึ้น 1 มันต้องลง 2 ก่อนเล็กๆอันนี้เพราะตรงนี้มันก็ bearish ชั่วคราว แต่ 1 ที่ลง 2 มาเนี่ยมันต้องมี AB แล้ว 1 2 3 4 5 ตรงนี้มันยังไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็น A B แล้ว 1 2 3 4 5 ตามหลักของเราเพราะฉะนั้นเราคาดว่าตรงนี้เนี่ย มัน bearish ลงมา แล้วถ้ามันขึ้นจะขึ้นจาก A ไปเป็น B เดี๋ยวดิชาร์กันการขึ้นทางนี้ เป็นการขึ้นจาก A เป็น B เป็นการขึ้นแบบที่เรียกว่าอะไร correction หรือ rally in the downtrend จะไม่เป็นการขึ้นครั้งใหญ่ มันก็ใหญ่สำหรับคนเล่นธรรมดาเล่นแล้วสั้นๆนะ ใหญ่ ตรงนี้มีสัญญาณขาย lower high ก็ได้ profit มา มาถึงตรงนี้เนี่ยเราผิดพลาดหมดเลยเห็นไหม higher low higher low higher low แล้วปีสัญญาณเขียวก็ซื้อ โดน stop loss หมดเลยตรงนี้ หลาย position ตรงนี้ขาดทุน การเทรดมีขาดทุนนะมันต้องมีไอ้ถูกทางทุกครั้งมันเป็นไปไม่ได้อะนะ ตรงนี้ขาดทุนก็ต้องยอมรับขาดทุน แต่มันไม่บ่อย นะ การขาดทุนเนี่ยไม่บ่อยเนี่ย อันนี้ขาดทุนตรงนี้ แล้วก็อัน position อันนี้ก็ขาดทุนตรงนี้ นะก็สาม position ใหญ่ๆ แล้วเสร็จแล้วมันกระโดดพุ่งขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องตามน้ำในระบบที่ไม่มี1 2นำหน้า ก็ระบบเขียวแดงธรรมดาก็เข้าซื้อตรงนี้ตามน้ำนะถ้ามันเปิด gap ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้เนี่ย มันดูนะอาทิตย์หน้าเนี่ยถ้ามันไม่ลงมาปิด gap นะ ถ้าไม่ปิดนะ มันจะกลายเป็น break out หรือ runaway gap นะซึ่งอันนี้จะมีกำลังและขึ้นเร็ว เราจะได้เห็นนะก็ตามสัญญาณเขียวแดงไปก็แล้วกัน อันนี้ก็น่าสนใจ ไม่มี indicator ที่ชัดเจนอาจจะเป็นการขึ้นที่มีเหตุผลทางการเมืองมาปนมั้งเราก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูทุกคนดูไว้เลยแล้วอันนี้นะเป็นบทเรียนนะซึ่งต้องจำเอาไว้นะ ปกติเนี่ยนะฮะหุ้นเนี่ยถ้าราคาขึ้นเนี่ย volume ก็ขึ้นเห็นไหมราคาลง volume ก็ลง มัน volume เนี่ยมันตามราคา แต่ถ้าราคาขึ้นอย่างนี้ อืดแล้ว volume ลงอย่างนี้อืดแปลว่าอันนี้ไม่ใช่1 2 3 4 5อันนี้เป็น A B C อันนี้เป็นจุดตายเลยทุกคนไม่เคยรู้เรื่องกัน ถ้าราคาขึ้นแล้ว volume ไม่ขึ้น แปลว่ามันขึ้นไม่จริง มันเป็น correction เป็น rally in uptrend หรือเป็น correction in downtrend ก็ว่ากันนะฮะ มันเป็น A B C คราวนี้ถ้าเราเห็นเนี่ยราคาขึ้น volume ลง เราก็รู้ว่าการขึ้นครั้งนี้ไม่ sustain คือไม่ใช่ขึ้นพรวดเดียวยาว ก็เล่นแต่เล่นสั้น mindset มันมาแล้ว เล่นสั้นกับเล่นยาวไม่เหมือนกันนั้นตรงนี้ถ้าเล่นยังไงเล่นสั้นก็เข้าตรงนี้ นะเข้าตรงนี้ แล้วก็ take profit ตรงไหน take มันตรงนี้เลย ตรงที่เข้าเนี่ย เข้าปั๊บ take เลย แต่ take profit เลย take ยังไง take โดยใช้ trailing stop ก็ indicator CDC trailing stop ก็เนี่ย เราเข้าตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันเขียวอยู่ใช่ไหม trailing stop ไปเลย แดงเมื่อไหร่ออก มันจะแดงเร็วกว่า action zone นะครับ trailing stop เนี่ยเพราะอันนี้เป็นการเล่นแบบเล่นสั้น เรื่องของน้ำมันก็ระยะสั้นๆเนี่ยก็ bullish แต่คิดว่า short term นะก็เอาเถอะเล่นสั้นเอากำไรไป กำไรไปสักเท่าไหร่ 20เหรียญ30เหรียญเยอะนะก็เอาไป แต่คราวนี้ถ้าสมมติว่าเอากำไรเร็วไปแล้วมันขึ้นต่อเราตกรถไม่เสียดายเหรอ ก็ trailing stop มันยังเขียวอยู่มันจะตกได้ยังไงล่ะ มันขึ้นต่อมันก็เขียวต่อไปเรื่อยจริงไหมนึกสิ คือเราป้องกันไว้หมดแล้ว เราใช้ระบบในการเทรดอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยไปนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจคือระบบเนี้ย higher low higher low higher low มันหลอกเราได้นะ จริงๆ อันนี้ถ้าดูละเอียดเราจะรู้การที่ขึ้นครั้งนี้เนี่ย volume มันลงเสมอ มันเป็น rally ขึ้นไปใน downtrend แต่นี่เราเอาแค่นี้สำหรับนักเรียนซึ่งดูแค่สัญญาณทำนองนี้ยังไม่ advance เท่าไหร่นะฮะแต่ถึงไงก็ยอมเสียไปไม่กี่ตังค์ เพราะเวลากินทีมันกินเยอะเนี่ย เวลากินทีมันได้ทุกครั้งที่มี1-2แล้วเข้าเนี่ย มาเยอะในอดีตนะก็คืนกำไรเขาบ้างก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็น้ำมันก็คิดว่าคงจะขึ้นต่อแต่เสี่ยงมาก ให้ตั้ง trailing stop ตลอดเวลาครับ
ตอนนี้คือน้ำมันไม่ตามยางพารามา3ปีแล้วคือยางพาราไม่ตามน้ำมันมา3ปีแล้วผมมองว่าเมื่อก่อนคืออาจจะเป็นคนโบราณอาจจะเป็นคนในอดีตเนาะคืออาจจะมองว่า
อืม อืม
การเทรดยางพารามันก็น่าจะต้องตามตัวราคาน้ำมันเพราะว่าตัวราคาน้ำมันมีผลกับการทำที่มันไม่ใช่เป็นยางธรรมชาตินะครับอาจจะเป็นยางที่มีส่วนผสมอื่น
อืม
นะครับนั้นเมื่อไหร่ที่ตัวน้ำมันมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยตัวยางธรรมชาติก็จะต้องตามราคาน้ำมันอันนั้นคือเป็นในอดีตเนาะ แล้วก็ตอนนี้คือเองก็คือเหมือนกับตัวถ้าใครไม่ตามเทรนด์นะครับก็คือ สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือ เริ่มมีหลายรัฐละที่ประกาศแบนตัวยางธรรมชาติที่เป็นถุงมือยางนะครับ
อ๋อ
นั้นตอนนี้ก็คือตัวคนที่พยายามมองว่าราคายางผันตรงไปกับตัวราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะใช้งานไม่ได้ละเพราะว่า ตัวยางธรรมชาติ ในประเทศสหรัฐนะครับเริ่มจะมาถึงรัฐตอนนี้เพราะผมจำไม่ผิดล่าสุดจะเป็นรัฐแคลิฟอร์เนียที่แบนถุงมือละให้ไปใช้ถุงมือไนไตรแทนนะครับทำให้ตัวราคายางตัวนี้ปรับหัวลงเลยนะครับก็คือมีระดับเป็นเทรนขาลงค่อนข้างรุนแรงนะครับทั้งที่ยางพาราในบ้านเราตอนนี้ ออกน้อยมากๆนะครับคือปริมาณยางเนี่ยออกสู่ตลาดน้อยแต่ราคายางพาราโลกนะครับกดดันส่งผลให้ตัวยางธรรมชาติในบ้านเราก็คือเป็นเทรนขาลงนะครับก็ลำบากพอสมควรนะครับส่วนราคาน้ำมันตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเริ่มมีคือน้ำมันเนี่ยเป็น sideway มาสักพักใหญ่ๆเลยแล้วก็เป็นเทรนขาลงนะครับแต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับน้ำมันเนี่ยสามารถดัน POC ระดับ weekly เพิ่มขึ้นได้นะครับ และก็คือยังคงว่าน้ำมันเนี่ยอาจจะ rebound ต่อสักสัปดาห์คือ2สัปดาห์นะครับผมมองว่าน้ำมัน ไม่น่าจะลงไปกว่านี้ละเพราะว่าคือลงมารอบนี้น้ำมันเนี่ยลงมาเข้าเขตตัว oversold ละทุกครั้งที่น้ำมัน oversold ใน time frame day เนี่ยก็จะต้อง rebound แรงๆผมมองว่ารอบนี้ก็จะต้อง rebound แรงๆไปอีกสัก2สัปดาห์แล้วว่ากันอีกทีหนึ่งว่า ตัว POC ระดับ weekly ยังคงเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องไหมนะครับก็มองว่าน้ำมันน่าจะลงแค่นี้อันนี้คือเดาล้วนๆนะครับว่าน้ำมันน่าจะลงแค่นี้เพราะว่า ตัว RSI ในน้ำมันเนี่ยใช้งานได้ดี RSI ในตัวยางพาราใช้งานได้ดีนะครับก็คือเมื่อไหร่ที่มันหมดแรงซื้อหมดแรงขายตามรอบ Overbought Oversold เนี่ยแล้วตัว POC ระดับ weekly เพิ่มขึ้นนะครับหลายๆครั้งจะเห็นสัญญาณการกลับตัวของการที่จากฝั่งขาลงเริ่มจะกลับตัวเป็นฝั่งขาขึ้น นั้นผมให้ความเห็นว่าน้ำมัน POC weekly เพิ่มขึ้นแล้วก็ลงมารอบนี้ RSI แตะเขต30ละนะครับมีโอกาสที่จะดัน POC เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็คิดว่า ต้องดู2สัปดาห์แหละเพราะว่าแถวๆนี้เนี่ยน่าจะมีการแบบ เรื่องที่มันมีการไซด์เวย์เยอะมันน่าจะมีราคาค้างแถวๆนี้เยอะนะครับประมาณ70ถึง75แถวๆนี้ก็ไม่น่าจะผ่านได้ง่ายๆอีกนะครับก็ยังคงมองว่าน้ำมันก็ยังคงเป็นกรอบไซด์เวย์ไปเรื่อยๆไปอีกระยะหนึ่ง
ปีนี้โอกาสที่ดอกเบี้ยเฟดลงอ่ะไม่มียาก เพราะว่าต่อให้ยังไม่เกิดน้ำมันขึ้นนะฮะ เฟดเขาก็อยู่ที่เงินเฟ้อหลักถูกไหมซึ่งไม่นับน้ำมัน ผมพูดถูกไหมครับเงินเฟ้อเนี่ยจะนับน้ำมันกับอาหารแต่ถ้าตัด2ตัวนั้นขึ้นออกไปก็จะเป็นเงินเฟ้อหลัก core inflation core inflation เดือนล่าสุดที่ประกาศมัน 5.5 ใช่ไหมคุณเอก เดือน 3ยังไม่ประกาศนะเดือน2คือ 5.5 อันนี้ของอเมริกานะครับ ดอกเบี้ยอเมริกาล่าสุดเท่าไหร่แล้วครับ
อืม
5% Fed Fund Rate ใช่ไหมผมพูดเสมอทุกรายการและจะพูดอีกว่า จุดที่ให้ท่านสังเกตเลยว่ามีโอกาสสูงมากที่เฟดจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยคือจุดตัดระหว่าง เงินเฟ้อหลักอเมริกา และ
อืม
Fed Fund Rate
อ่า
เพราะฉะนั้น Fed Fund Rate 5% เงินเฟ้อหลัก 5.5 เดือนนี้เนี่ยถ้าเงินเฟ้อหลักลงมันลงอยู่แล้วล่ะฮะจะลงมากลงน้อยผมไม่รู้ นะครับแล้วก็ Fed Fund เนี่ยจะขึ้นอีกไหมถ้าขึ้นไปอีกมันจะมาชนกันได้แล้วนะคุณเอก ถูกไหมครับแปลว่าโอกาสที่เงิน เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไปไกลๆถึง 5-6% เนี่ยผมว่าน้อย นะแล้วก็ถ้าเงินเฟ้อดีดกลับขึ้นมาในไตรมาส 3แล้วกันสมมติยิ่งทำให้ผมเชื่อว่าโอ้เฟดนี่ไม่มีทางลงดอกเบี้ยเลย เพราะถึงแม้เงินเฟ้อไม่ขึ้นนะ ท่านก็เชื่อได้ว่าโอกาสดอกเบี้ยที่เฟดลงก็จะน้อยอยู่ดีเพราะว่าคุณเจอร์โมพาวเวลเนี่ยเขาเป็นสไตล์พอลวอลเกอร์ คือ จะฆ่างูเงินเฟ้อต้องฆ่าให้ตายต้องแน่ใจว่า ขึ้นแล้วต้องค้างไว้ก่อน ขึ้นค้างไม่ใช่ขึ้นแล้วลง เพราะถ้าขึ้นแล้วลงมันจะเกิดความผิดพลาดเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในยุค 1960 70 ก่อน 80 ก่อนที่คุณพอลวอลเกอร์จะเดินเข้ามาเป็น chairman เฟด แล้วขึ้นดอกเบี้ยแบบแหลกลานเลยเพราะว่า ความผิดพลาดนั้นเนี่ยมันทำให้ปัญหามันใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่คุณเจอโรมพาวเวลจะทำแบบนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเขาขึ้นไป5กว่าเขาก็จะคงไว้อย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดเงินเฟ้อมันขึ้นไปอีกเขาอาจจะดูสักไตรมาสเดือน2เดือนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นอีกทีหรืออาจจะไม่ขึ้น ผมไม่แน่ใจแต่ผมว่าเขาไม่ลง เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงเนี้ยผมเชื่อว่ามันจะกลายเป็น market expectation เลยความคาดการณ์ของตลาดต่อไป ว่า dot plot มันจะต้องเปลี่ยนใหม่เป็นไม่ลงปีนี้ อันนี้ผมตอบคำถามบางท่านที่ว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับพลังงานด้วยไหมนะฮะแล้วผมก็ตอบไปแล้วว่าครึ่งแรกอาจจะยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ในเรื่องของราคาพลังงานแต่ครึ่งหลังลุ้นกันได้เลยครับโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่เดือน6 7 8 ไปให้จับตาดูอะไรครับ ดูจีนฮะ ถ้าจำนวนเที่ยวบินจีนออกมาถ้านักท่องเที่ยวจีน ทะลักมาเมืองไทยเมื่อไหร่เตรียมตัวเลยครับ
ตัวน้ำมันนะคะ เรามาดูในภาพของ time frame ที่เป็น time frame month กันก่อนนะคะ ภาพของตัวน้ำมันเนี่ยใน time frame month ถ้าเราดูในเรื่องของ cycle นะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยลงมายังไม่จบ cycle นะคะ ก็คือ RSI เนี่ยลงมาโซนที่เป็นโซน 50 นะคะ ในส่วนของตัว time frame month ส่วน time frame ที่เป็น time frame weekly chart นะคะ เราจะเห็นลักษณะของการทำ technical rebound ขึ้นไป และภาพ time frame ที่เป็น time frame day นะคะ ในส่วนของ time frame day เราก็จะเห็นเป็นลักษณะของตัว technical rebound และในการทำ technical rebound ของเขาเนี่ยขึ้นไปที่เท่าไหร่นะคะ ก็คือตอนนี้ขึ้นมาหาแนวที่เป็นแนว Fibo 23.6 นะคะ ก็ ณปัจจุบันของตัวน้ำมันนะคะเราก็จะมองว่าเป็นลักษณะของการเด้งขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave B แล้วก็ wave B เนี่ยอาจจะ sideway ออกข้างต่อหรือว่า แต่ wave B เนี่ยก็คือเพื่อที่จะลงไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave C นะคะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวน้ำมันค่ะ
อืม โอ้แสดงว่าเด้งเด้งมารอบนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้กลับเป็นสาย cycle ขาขึ้นขนาดนั้นใช่ไหมครับจะต้องอาจจะลงมาก่อน
ยังค่ะ
อืม
ยังค่ะก็คือตรงนี้ถามว่า wave B เนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปต่อได้ไหมนะคะก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้เพราะว่าในลักษณะของการทำรูปแบบที่เป็น wave B นะคะเราก็จะเห็น sub wave ย่อยของเขาก็คือทำ
อ่า
A B C แล้วก็ไปรวบขาเป็นในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave B ใหญ่ก็ได้นะคะแต่ว่า
อ๋อ
ขึ้น B ได้ขึ้น B แค่นี้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะก็ตอนนี้รอสำหรับ เราจะมองว่าเขาจะอาจจะทำเป็นลักษณะของตัว wave B ที่ขึ้นต่อไปเนี่ยก็คือจะต้องรอให้เบรกตรง 87.3 นะคะ 87.39 ให้ได้นะคะถ้าเบรก 87.39 ขึ้นมาเราก็จะมองว่าการทำในส่วนของตัว wave B เนี่ยก็คืออาจจะขึ้นไปอีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะไปหาแนวฟิโบ 61.8 ที่ 108 ค่ะแต่ถ้าเบรก 87.39 ไม่ได้นะคะตัวนี้มีโอกาสที่จะลงไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave C ค่ะสำหรับในภาพของตัวน้ำมันค่ะ